เหนียว <laughs> จับมือรอบหน้าจะเข้าไปหาคนแรกเลยคอยดูโอเคหนูจะจดชื่อไว้ เปิดเลนปุ๊บหนูต้องเห็นทุกคนแล้วนะ โอเคไหม เสียดายที่เราพิเศษด้วยไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกผิดกับการที่แบบ ไม่ได้มาหาเลยไม่ได้จับมือเลยนู่นนั่นนี่หนูคือหนูก็คิดถึงทุกคนหนูก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันแต่แบบว่าหนูก็เข้าใจว่าทุกคนอะมีเหตุผลหรือแบบว่ามีธุระหรือเกี่ยวกับการเงินหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าสุขภาพในทำให้แบบไม่ได้เจอกันแต่เราก็ไม่ได้มีกันแค่งานนี้ไง เราก็ยังมีงานงานอื่นถูกปะเพราะฉะนั้นแบบเอ้ยไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องขอโทษเลยโอเค คิดถึงเหมือนเดิมเสมอ อย่าไปหามาตอนพิเศษย้ายเลนไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเข้าใจ มางอแล้วหายยัง หายดีไหมนะ หายงอนดีไหมนะ <laughs> ไม่ขอโทษแต่ขอเงิน เฮ้ยดูบัญชีแล้วป่ะเราก็รอสิ้นเดือนเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะทุกคนแค่ทุกคนแบบยืนรออยู่หน้าเลนแบบไม่ได้เข้ามาแต่ยืนรออยู่หน้าเลนอะไรเงี้ยแบบ พยายามหนูหนูรับรู้พูดไม่รู้นะหนูรับรู้หนูเห็นความตั้งใจของทุกคนอยู่แล้วที่จะแบบเข้ามาหาหรือแบบบางทีมันสุดวิสัยเข้ามาหาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังรอหนูจนแบบปิดเลนก็แบบขอบคุณมากๆแล้ว
ให้ทุกคนดูดีกว่า มันเป็นรูปชินจังแบบนี้น่ารักไหม
น้องแชมซื้อมาให้ค่ะ
น่ารักสุดๆเลยงับ ตอบเก่งปะ
เดี๋ยวสร้างแผงก่อนน้องแองรอแป๊บนึงคนนี้บอก คนนี้บอก <laughs>
โอเค ได้เลยครับ โนอีก่อย นี่น้องแชมทำให้อวดหน่อย
ใช่ น้องแชมทำให้น้องแอง
น่ารักมากอุ้ยน้องนาส่งอะไรมาหาน้องมีนหรอ
นานาอะไรอ่ะ ว่ารีพายขนมไปว่าอยากกิน
ดึกดื่นนะคะ ดึกดื่น
เป็นแม
ยังจะมาส่งหา
่
ก็คิดดู
เออมันยังไง ไม่น่ามีใครดูแลหนูได้ดีเท่าตอนหนูดูแลตัวเองอะ
ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเลยเหรอ ไม่เปิดโอกาสเลยเหรอ